ไปต่อกันที่จังหวัดปัตตานีกันค่ะ จังหวัดปัตตานีค่ะ ตรวจ ATK นักเรียนมัธยมศึกษาก่อนลงสนามสอบห่างโควิด รักษาสิทธิผู้เข้าสอบ นับว่าเป็นต้นแบบแรกของประเทศค่ะ ที่อาคารรวม 19 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้เป็นประธานในกิจกรรมสนามสอบห่างโควิด รักษาสิทธิผู้เข้าสอบ เพื่อเป็นกระบวนการในการเข้าสอบที่นี่ตามมาตรการในการป้องกันโควิด -19 ในการดำเนินการการสอบค่ะ
ครับ
ในการสอบเข้าชั้นเรียนก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แล้วก็ในเรื่องของการสอบความรู้ทางวิชาการสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาค่ะ คือประถมศึกษาป.4 เนี่ยค่ะ ไปจนถึงป.5 เลย แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 2 ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายมัธยมศึกษาค่ะ รวมแล้ว 1,080 คนด้วยกัน โดยในวันนี้เองมีนักเรียนเข้ามารับการตรวจ ATK อยู่ที่ 312 คนค่ะ โดยมีคุณพานุอุทัยรัตน์ค่ะ นายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนสาธิต แล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนเข้าร่วมค่ะ
สำหรับกิจกรรมสอบห่างโควิดนะครับการรักษาสิทธิผู้เข้าสอบก็จะมีการดูแลนักเรียนทุกคนภายใต้มาตรการที่เข้มงวดและก็ยังคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของผู้เข้าสอบทุกคนให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยบรรลุเป้าประสงค์นักเรียนผู้เข้าสอบได้ตรวจ ATK จากทีมงานสาธารณสุขโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับและก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ปกครองอีกด้วย อีกทั้งยังนับว่าเป็นต้นแบบแรกของประเทศในการจัดสนามสอบที่ให้โอกาสผู้เข้าสอบที่มีผลเป็นบวกโควิด -19 นะครับได้เข้าสอบด้วยครับ
หรือแม้แต่ผู้เข้าสอบที่ได้รับการรักษาโควิด -19 อยู่ค่ะ ก็ให้สามารถเข้าสอบได้ตามความที่ได้ตั้งใจ เป็นการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนอย่างเท่าเทียมกัน แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ค่ะ ให้แก่ทุกคน ว่าถ้าเราปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด และร่วมมือกันเป็นอย่างดีแล้ว เราก็สามารถใช้ชีวิตโดยมีโรคโควิด -19 อยู่ได้อยู่แบบนี้ค่ะ อย่างมีคุณภาพค่ะ